เกม Last Day on Earth นะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ในแอ่งนะ เป็นตัวละครรองครับ ก็ตัวละครรองรู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเท่าไหร่นะ รู้สึกตั้งแต่เล่นมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่ฟาร์มของเพื่อเอาไปแลกกับ เจ้าหน้าที่เขา แล้วก็จะเพิ่มยอดธุรกิจนะครับ ปลดล็อกพิมพ์เขียว แล้วก็ปลดปลดล็อกช่องในการขายของนะครับ ก็คือนานๆมาเล่นทีได้เหมือนกันนะ แล้วก็จะได้พบกับเพื่อนด้วยนะ ทำ quest ต่างๆก็เอาไว้ใช้เล่นแก้ อ่ะเขาเรียกว่าอะไร เล่นรอเวลาก็ได้นะ แบบว่าพลังงานในตัวละครหลักหมดอย่างเงี้ย เราก็มาเล่นโหมดนี้แทนนะครับ เพื่อรอเวลาให้พลังงานของตัวละครหลักเพิ่มขึ้นมานะก็เดี๋ยวผมจะทำ quest นะครับ quest ของตัวละครตัวนี้ก็จะอยู่ที่ด้านขวามือนะ ซึ่งเอาเดี๋ยวก่อน zombie มา quest เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกนะครับ อยู่บนบอร์ดในแอ่งนั่นแหละนะครับ เข้าไปใหม่ ต้องเก็บ อ่า ต้องเปิดหีบก่อนนะ ลุ้นว่าจะได้ของอะไรบ้างเอาไปแลกกับไอ้เจ้าหน้าที่ในแอ่งนะครับ quest ที่ผมหยิบมาเนี่ย หรือเขาเรียกว่าสัญญานะครับ ก็จะมีเข้าร่วมการแข่งขันนะหนึ่งครั้ง แล้วก็เก็บกิ่งสนให้ได้ห้ากิ่งนะครับ ก็บางทีมันก็มี quest ง่ายบ้าง quest ยากบ้าง ปะปนกันไปเนาะ โอ้ย ตรงนี้ zombie สองตัวเนี่ย อ่ะ เอาไง ถ้าสองตัวยังโอเคอยู่นะ แต่ที่มาเล่นยากก็เพราะว่าเวลาฮิวเลือดอะมันไม่ได้ฮิวขึ้นมาแบบปุบปับอะครับ มันฮิวขึ้นมาทีละหน่อย บางทีลืมฮิวอย่างเงี้ยตายเลยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บกิ่งสนอีกอันหนึ่งก็ไปเอาค่าจ้างค่าสัญญาได้ละ ค่าสัญญาที่ได้คือจะเป็นคูปองนะครับ เอาไว้ซื้อของตามร้านขายที่ต่างๆนะ ซึ่งของที่เราซื้อมาเนี่ยสามารถซื้อได้สองแบบนะครับ คือซื้อเอามาใช้เองกับซื้อเอามาขายนะ ก็เพิ่มราคาไปหน่อย แต่ส่วนใหญ่คนขายเขาขายแพงอะ มีผมนี่แหละขายถูก ก็ขายถูกกว่าปกติสัก หนึ่งถึงสองเหรียญนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มของกันต่อที่ป่าสีเขียว ถ้าเป็นป่าสีเขียวเนี่ยจะมีหีบให้เปิดอยู่สองอันนะ เอ้ย สีเขียวอะมีหีบให้เปิดอยู่อันนึง โทษที แล้วก็ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยก็จะมีหีบให้เปิดสองอันนะครับ ส่วนป่าสีแดงหรือภูเขาหินสีแดงเนี่ยก็มีให้เปิดสองอันเหมือนกัน แต่ของจะดีกว่าและ zombie จะเยอะกว่าแค่นั้นเองนะ ซึ่งหอกเนี่ยก็ค่อนข้างจะตีเบา มากถึงมากที่สุดนะครับ หอกเนี่ยเหมาะกับใช้ในป่าสีเขียวกับภูเขาสีเขียวเท่านั้นนะ พอไปที่ป่าสีเหลืองหรือป่าสีแดงเนี่ย ถ้าเจอ zombie หลายตัวนี้คือไม่ไหวแล้วนะ ต้องวิ่งต้องรีบวิ่งออกจากแมปนะครับ อย่าไปสู้นะ อันนี้ก็คือการแข่งขันนะครับที่บอก เข้าร่วมการแข่งขันเดี๋ยวมันจะมีเครื่องหมายตกใจขึ้นที่ รูปถ้วยรางวัลนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีขึ้นนะครับ ก็เลยยังทำ quest นั้นไม่ได้ ในตัวละครรองเนี่ย ผมว่าผ้าผ้าที่ได้จาก zombie เนี่ยโคตรสำคัญเลยนะ เพราะว่าเอามา craft เป็น ผ้าพันแผลในการฮิวเลือดนะ แล้วบางทีมันก็จะมี quest อันนี้เข้าร่วมแข่งขันแล้วนะ โอเค แล้วบางทีมันจะมี quest อ่าให้ craft อะไรก็ได้ครับ ผมก็ craft ผ้าพันแผลนี่แหละ ก็จะช่วยให้ทำ quest ได้ไวขึ้นนะครับ อีกอย่าง quest ในตัวละครรองมีน้อยนะ เอ้ยไม่ได้ quest การ craft อะครับ พิมพ์เขียวในการ craft อะมันต้องเอาไปแลกกับ อ่า ตัวละคร เจ้าหน้าที่ในแอ่งอะ ซึ่งบางทีการสะสมหรือการแลกของบางทีมันของบางอย่างมันหายากนะครับ และที่หายากที่สุดก็คือ คูปองที่เกิดจากการขายของเราเนี่ย เพราะบางทีมันหาคนมาซื้อของเรายากมากเลย และของที่เราขายบางทีมันขายได้ทีละหนึ่งร้อย สองร้อยอย่างเงี้ย แล้วคูปองที่เขาใช้ในการ up level เนี่ย บางทีมันมันไปถึง สองพัน ถึง สามพัน อย่างเงี้ย โอ้โห กว่าจะอัพแต่ละที เหมือนกรีดเลือดอะ <laughs> หายากมากครับ หาคนมาซื้อยากมากจริงๆ ยิ่งถ้า clan เรามี อ่า มีคนเยอะนะครับ แล้วเปิดร้านเยอะอย่างเงี้ย ถ้าถ้าลูกค้าเจอของดีกว่าอย่างเงี้ยเขาก็ไปซื้อที่ร้านอื่นนะครับ ไม่ได้มาซื้อที่ร้านเรา ก็เหมือนกด ก็เหมือนตลาด ทั่วไปนี่แหละครับ เหมือนที่เราซื้อของเงี้ย ใครขายถูกเนาะ คนก็ไปซื้อร้านนั้น ตามกฎของการตลาดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำ quest เสร็จเราก็จะไป เอาค่าจ้างค่าสัญญานะ แต่ตอนนี้เราเข้าร่วมการแข่งขันใช่ไหม เมื่อเราเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยเราก็ต้องฆ่า zombie นะครับ เพราะว่า zombie หนึ่งตัวจะมีค่า คะแนนเออ สะสมนะครับ ไม่เท่ากัน ใครที่ได้คะแนนสะสมมากที่สุดก็ได้ลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ความพิเศษของแต่ละลำดับเนี่ย มันอยู่ที่ว่า ของรางวัลที่ได้ครับ อย่างรางวัลที่หนึ่งอ่า คนที่ได้ที่ลำดับที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยก็จะมีถ้วยรางวัลนะครับ แล้วก็จะมีกล่องของ สุ่ม ให้ด้วยนะ ซึ่งของสุ่มเนี่ย บอกตรงๆว่าโคตรดีเลยนะ แต่ฝ่าเราจะได้ที่หนึ่งเนี่ย ยากมาก และลำดับต่อมาก็คือเป็น คูปองครับ คูปองที่ได้ก็จะลดหลั่นกันไปเนาะ ซึ่งลำดับที่สูงสุดที่ผมเล่นตอนนี้นะ ครั้งนี้ที่ผมเล่นก็จะอยู่ประมาณห้ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ สูงสุดของผมคืออันดับห้า แต่ถ้าสมัยก่อนนะครับ ก็เคยได้อันดับหนึ่งเหมือนกัน เคยได้ถ้วยรางวัลด้วยนะ สมัยนั้นคนก็เล่นเยอะอยู่นะครับ สมัยนี้คนก็เล่นเยอะนะ มือใหม่ก็เยอะเหมือนกัน ผมก็เรียกว่ามือใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่ากลับมาเล่นใหม่ไง มือใหม่ที่ไม่ใหม่แล้ว แต่สถานที่ใหม่ๆที่เกิดขึ้นผมก็ยังไม่เคยไปนะ พอดีไปดูตาม YouTube ของ พี่ๆหลายๆคนนะครับ ที่เขาเล่นไว้นานแล้วเนี่ย นะครับ เออ เขาไปหลายที่แล้วนะ ไปที่แปลกๆที่ผมไม่เคยไปแล้วนะ ผมก็ยังอยากไปอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ มอเตอร์ไซค์สักทีนะ แต่ถ้าไม่ได้มอเตอร์ไซค์ก็คงจะ ไป สำรวจหลายๆที่แล้ว เพราะว่า ไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์จะได้ตอนไหนนะ ขาดแค่ล้อสองล้อเองอะ แล้วเราก็ไม่เติมไง ถ้าเติมมันก็คงจะง่ายด้วยมั้งนะ แต่ถ้าเราไม่เติมก็ต้อง ตามยถากรรมนะครับ อันนี้เดี๋ยว พิมพ์ชื่อ YouTube ของตัวเองไปแล้วกันนะ เดี๋ยวเผื่อมีใครเข้ามา ส่องที่ YouTube ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวย่อเป็น วาย ที ดี แล้วก็ชื่อ ชื่อ YouTube ของเรา Richz เก้า R I C H Z เก้า ดีไหม หรือจะเอา YouTube เต็มๆเลย YouTube เต็มๆก็ได้มั้ง เอ้า อ๋อ ตัว อือหือ ไม่พอครับ ตัวอักษรมันไม่พอ R I C H Z เนี่ย มันพิมพ์เก้าไม่ได้ ไอ้ขาดตัวเดียวเองอะ ไม่ก็ต้องเอาตัวอักษรย่อนะ U T แล้วก็ R I C H Z เก้า หาคนกด Subscribe เพิ่มครับ ถ้ากดถึง หนึ่งพัน คนก็จะยิ่งดีเลยนะครับ อยากสร้างรายได้ให้ตัวเองเหมือนกันเนาะ จะได้มีแรงบันดาลใจ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่า เออ มีคนดูคลิปเราเพิ่มขึ้นนะครับ ใจเราก็พองโตมากขึ้นนะ ปกติเล่นไปมีคนดูหนึ่งคนสองคน รอบนี้รู้สึกจะไปที่ สิบยี่สิบ แล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลย รู้สึกเป็น อ่า รู้สึกดีอย่างยิ่งเลยครับ รู้ไหมว่ายอดวิวหนึ่งวิวที่คุณดูเนี่ย โอ้โห ผมนี่แฮปปี้มากนะครับ ขอบคุณอีกครั้ง <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเคลียร์ของในกระเป๋าก่อนนะ เพราะว่ามันไม่มีกระเป๋าดำอะทุกคน แล้วก็กระเป๋าเขียวนี่คือราคา สี่หมื่น คูปองอะ แล้วดูคูปองข้างบนผมดิ <laughs> หลักพัน อ่า อันนี้คือมอเตอร์ไซค์ของผมนะครับ ที่เล่นจนเลเวล สิบสาม นะ อัพธุรกิจของเราถึงเลเวล สิบสาม ก็จะได้มอเตอร์ไซค์มาฟรีๆหนึ่งคันนะครับ รู้สึกว่า <laughs> มอเตอร์ไซค์ได้ง่ายกว่าตัวละครหลักอีก แต่ยังไม่ได้ลองขับไปไหนนะ ไม่รู้ว่ามันขับไปที่ไหนได้บ้าง ทีนี้ในแคนผมเนี่ย เออ พอดีผมขอ ขอเขาไม่อยู่นะ ชื่อแคนว่าสบายครับ ลองพิมพ์ดูในแคนก็ได้นะ ถ้าสมมติอยากอยู่แคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีสมาชิกอยู่ สามสี่ คนนะครับ มีเจ้าของ เจ้าของแคนชื่อโมซ่านะครับ มิสเตอร์โมซ่า อ่า แล้วก็มีต้าคุงนะครับ แล้วก็มีผมนี่แหละ มิสเตอร์ อ่า ไม่ใช่มิสเตอร์ดิลิซัตเก้านะครับ แล้วผมว่าสังเกตว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะได้ cast ไม่ค่อยจะเล่นตรงส่วนแอ่งเอามาลงใน YouTube เท่าไหร่ เพราะว่าเพลงที่อยู่ในแอ่งมันติดลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> ผมก็ว่าเออทำไมมันมีติดลิขสิทธิ์วะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพลงที่สามารถใช้ใน YouTube ได้นะ เพราะว่าผมเข้าไปเช็คมันเขียนว่าแค่แจ้งเรื่องลิขสิทธิ์เฉยๆ แต่ว่าไม่ได้มีผลกระทบต่อช่องหรือต่อวิดีโอ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลกระทบต่อการสร้างรายได้ไหม เพราะผมก็ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำ quest ต่อนะครับ เข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็เก็บหินห้าก้อนนะ ทีนี้เราก็ต้องสู้กับ zombie ด้วยนะ เพราะว่าอยากได้ลำดับดีๆนะครับในการแข่งขัน ซึ่งตอนนี้ผมตกมาอยู่ลำดับที่เจ็ดละ และคาดว่าน่าจะร่วงลงไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าบางคนเขาไปสู้ที่ป่าสีเขียวไง คะแนนมันก็จะได้เยอะกว่า และการไปป่าสีเขียวมันก็ต้องมีอาวุธที่ค่อนข้างที่จะตีแรงนะ แต่เราไม่มีไง <laughs> เราไม่มีไง ไม้พายจะไปตีอะไรกับ zombie พวกพ่นพิษ zombie เท่าฐานนะนะ อ้วนฉุอย่างเงี้ย ขนาดในตัวละครหลักเรายังต้องใช้ อ่า มาเชเต้ แล้วไม่ก็ปืนเลยใช่ไหม แล้วอันนั้นมันยังพอฮิวเลือดไวไง แต่อันนี้มัน มันฮิวเลือดช้ามากอะ ไปสู้ไม่ไหวหรอก ทีนี้เทคนิคในการเล่นแอ่งเนี่ยนะครับ ตัวละครรองเนี่ย ถ้าเราไม่อยากเจอ ไม่อยากจะสู้ zombie ใช่ไหม เราพยายามเดินอยู่ด้านหลังมันนะครับ ย่องไปที่ด้านหลังมัน แม้จะใกล้แค่ไหนมันก็ไม่เห็นเรานะ แต่ถ้าเรา <laughs> เดินอยู่ตรงหน้ามัน ยังไงมันก็เห็นครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้เทคนิคนี้นะ ถ้าจะเอาตัวรอดจากแอ่งนะครับ ปั๊บ อืม ว้าย นี่พ้นพิษหนีเลย ตีแล้วหนี เดี๋ยวไปหาของกันต่อ ไปที่ภูเขาสีเขียว ภูเขาสีเขียวก็จะมีหีบอยู่หนึ่งอันนะ แต่ว่า zombie มันกระจอกอะ zombie ก็พอสู้ได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวตีซะให้หมดแล้วก็เก็บคะแนนการฆ่า zombie ไปแล้วกัน ส่วนลำดับนี่คือไม่หวังละ <laughs> ไม่น่าจะได้ลำดับ หนึ่งถึงสาม ละ แต่เดี๋ยวหากล่องก่อน ถ้า zombie มันมาสู้ทีละตัวเราไม่กลัวนะ แต่ถ้า zombie มาหลายตัวเนี่ย ก็ค่อนข้างที่แบบสู้ไม่ค่อยจะไหวเหมือนกัน <laughs> เพราะว่ามันฮิวเลือดช้าอย่างที่บอกอะครับ ถ้ามันฮิวเลือดไวเหมือนตัวละครหลักก็โอ้เฉยๆเลยสบาย ตรงนี้มี zombie อันนี้กระเป๋าเจอละ เอ้ย กระเป๋าอะไรหีบ ไอตัวนั้นมันจะเห็นไหมเนี่ย zombie ข้างบนเนี่ย มีอาวุธไหม ไม่มีอาวุธด้วยนะ ต้องทิ้งเชือกครับ เชือกบางทีมันก็ไม่จำเป็นนะ เพราะว่าเสื้อผ้าบางทีมันเก็บจากกล่องอยู่แล้วไง ผมแล้วเอาไปเก็บในกล่องลังมันก็เสียพื้นที่นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะเล่นแบบนี้ครับ คือถ้าเจอเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นหมวก เสื้อกางเกงรองเท้าเนี่ย เวลาเจอผมก็จะเปลี่ยนทันทีแล้วก็ลบอันเก่าออกนะครับ มันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ เพราะยังไงเราก็หาหรือคราฟเองได้อยู่แล้วไง แค่เอาผ้าเชือกอะไรพวกนี้มาคราฟนะครับ ลำดับเรายังไม่ตกนะ ยังอยู่ลำดับที่เจ็ดอยู่ แต่ก็ไม่น่าจะสูงไปไปกว่านี้ละค่อยๆใส่ zombie ไปครับ <laughs> รักษาลำดับเอาไว้ รู้สึกว่าลำดับที่เจ็ดนี่จะได้ห้าสิบคูปองหรือยี่สิบคูปองนี่แหละ ห้าสิบมั้ง เพราะว่าถ้าลำดับต่ำกว่าสิบนี่น่าจะได้แค่ยี่สิบคูปองนะครับ แล้วของที่ขายก็ เอ้ย แล้วของที่ต้องไปซื้อตามแอ่งต่างๆนี่ก็ยี่สิบบาทนี่จะซื้อ เอ้ย ยี่สิบคูปองนี่จะซื้ออะไรได้ มีอะไรไหม มี zombie ตรงไหนมั่ง แต่ว่าระหว่างที่เราเล่น อ่า เอ้า ตีอะไรวะ <laughs> ระหว่างที่เราแข่งขันไปด้วยเนี่ย เก็บคะแนนไปด้วยเนี่ย เราก็ได้คูปองจากการฆ่า zombie อยู่แล้วนะครับ ปกติเราฆ่า zombie ตัวหนึ่งจะได้ประมาณสามคูปองนะ ตีสิบตัวก็ได้สามสิบ อืม แล้วถ้าเป็น zombie ที่แบบพลังชีวิตมันเยอะเงี้ย ก็ได้คูปองเยอะขึ้นด้วยนะ จะอ้วนฉุอย่างเงี้ย แต่ผมยังไม่ได้ลองไปตีมันนะ เพราะว่าอาวุธที่มีมัน มันสู้ไม่ไหวจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปที่เขาภูเขาสีเหลืองอีกรอบหนึ่งนะคะ อีกที่หนึ่ง เพื่อเปิดหีบให้ครบห้าอัน เมื่อกี้ผมบอกว่าอะไร เก็บหีบให้ครบห้าก้อนใช่ไหม โอ้ ตาผมเริ่มไปแล้วเนาะ <laughs> ไปหาหีบก่อนครับ จะได้ อ่า ทำ quest นี้สำเร็จนะ ตรงนี้มี zombie หนึ่งตัว จะฟาดดีไหม ไม่ดีกว่า หวังว่ามันคงไม่หันกลับควบกลับมานะ ตรงนี้มี zombie หนึ่งตัว นั่นไงจะเจอเจอกล่องแล้ว โอ้โห แต่มี zombie ดักด้วยเว้ย ซัดมันก่อนหนึ่งที แล้ว zombie พ่นพิษด้วยนะ ไหวไหม ต้องระวังมันพ่นพิษใส่ครับ เฮ้ย ไม่ทันละ ขออาวุธดีๆหน่อยได้ไหม ไม่ได้ <laughs> มีหน้ากากว่ะ เอาอะไรทิ้งเนี่ย ไปต่อยังเหลือหีบอีกหนึ่งอันครับ เฮ้ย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  จะย่องทำไมเนี่ยวิ่งสิเว้ย เฮ้ยตรงนี้มีกล่องนี่ไง โอเค เดี๋ยวกลับมาเอาตรงนี้ กลับไปเอากล่องอีกอันหนึ่งครับ เราจะได้ทำ quest สำเร็จนะ เอ้ย เอ้า <laughs> มันวิ่งไปไหนมันอะ zombie ตาถั่วนี่วะ เอาอะไรออกดี เอ๊ะ กลับเองดีวะ นี่ครับก็การเล่นก็ประมาณนี้แหละ ไปเก็บของตาม สถานที่รอบๆแอ่งนะ แล้วก็มาส่ง ของ ที่แอ่ง ไม่ได้มีอะไรเล่นให้เยอะแยะเท่ากับตัวละครหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เหมือนกับเป็นการเล่นฆ่าเวลานะครับ รอพลังงานของ ตัวละครหลักเพิ่มขึ้นแล้วเราก็กลับไปเล่นตัวละครหลักแค่นั้นเอง มันอาจจะสนุกกว่านี้ก็ได้ครับ ถ้าแบบมีอาวุธแรงๆนะ เนี่ย ผมยังขาดคูปอง คูปองจากการขายของ เดี๋ยวจัดของก่อน และอีกอย่างคือกลับมาแอ่งก็คือพลังชีวิตไม่เพิ่มด้วยนะ อาบน้ำหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้โดน zombie พ่นพิษพ่นพิษใส่มานะ เอาขวดไปกรองน้ำเหมือนเดิม ของเต็มเลยนะ คือตอนนี้เต็มแล้ว เดี๋ยวครับ ถุงยา ผ้าพันแผลสิ ใส่เก็บไว้ ถ้ามันเต็มบางทีก็เอาไปขายก็ได้นะครับ แต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะมีใครซื้อไหม โอเค ทำ quest เสร็จก็มารับคูปองครับ ลำดับเราก็อยู่ที่นี่แหละ เจ็ดนี่แหละ เคลียร์ของในกระเป๋าก่อน แล้วก็รับ quest ใหม่ครับ เลือกรับดูว่าเราจะทำจะทำ quest ไหนนะ เลือกได้แล้วเราก็กด ตึ้ง แล้วก็ไปทำตาม quest นั้นครับ โอเค สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ